มาแล้วพี่น้อง ที่เก่าเวลาเดิม มื้อนี้ผัดอันหน่อไม้ พริกแกงหน่อไม้ใส่ไก่ พริกแกงหน่อไม้ไก่ ยามนี้หน่อไม้มันหลาย
มันหลาย
ซื้อ 20 บาทก็ไพเซ ผัดพริกแกง ใส่น้ำมันให้ฮ้อน หน่อไม้เสียงไพ หน่อไม้ไผ่บ้านเฮานี่ล่ะ หน่อไม้มันมีหลายหน่อไม้เด้อพี่น้อง แต่ว่ายามนี้หน่อไม้เสียงไพ หน่อเหี่ยวๆ
เอาแล้ว
พริกกระเทียม เหมือนเดิม พริกกระเทียมผัดให้หอมจ้า ผัดพริกแกงหน่อไม้สาวนาลาวมื้อนี้ สาวนาลาวสิใส่กะทินำเด้อ บางคนเพิ่นก็บ่ใส่นะพี่น้อง
แต่ว่าใส่กะทิมันก็
มันหอมเนาะ ใส่กะทิมันหอมเด้อ บักพริกนี่สาวนาลาวบ่ได้อันทุบดอก อันซอยเอา ย้านมันเผ็ดโพด ผัดหอมแล้วกะตามด้วยพริกแกง
กินบักพริก
พริกแกง พริกแกง จัดไป เตาถ่านหุ่มหิมของเฮาคือเก่าหั่นล่ะ ครัวอิสานจ้า ผู้ใดอยากมาเลย คุ้มวัดนั่น กะทิลงไป ฉุน ฉุนหอม ฉุนแบบหอมๆ กล่องน้อยหนึ่งสาวนาลาวใส่เบิดเลย กล่องน้อยหนึ่งเนี่ยใส่หมดเลย สาวนาลาวใส่หมดเลย เอาเตรียมเนื้อไก่ของเฮาลงมา บ่ตายโตเด้อพี่น้อง ผู้ใดสิมักใส่ไข่ โอ๊ย มักใส่เนื้อไก่ มักใส่
เนื้อหมู
อันเนื้อหมู ใส่เครื่องในไก่ได้เบิดหั้นนะ สาวนาลาวเพิ่นไปมื้อนี้เพิ่นไปได้เนื้อไก่มา เฮาก็เลยสิกินเป็นเนื้อไก่ กดบอกๆ แล้ว เอามาลงมาเฮา เอามาผัด
จ้า
ผัดเนื้อไก่ ใส่ช่องฟรีซไว้อยากแข็งแหน่จักหน่อย บ่เป็นหยังดอก เดี๋ยวมันก็ออก เนื้อไก่ใส่ปริมาณส่ำนี้ล่ะ มันบาลานซ์กันกับหน่อไม้ เอาสาวนาลาวปรุงรสก่อน ผงนัวขูลงไป สิหลายๆ รสดี รสดี น้ำตาล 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 น้ำมันหอย น้ำมันหอย สาวหน้าลาวสิหยอดน้ำปลาอีกจักหน่อยพี่น้อง หยอดน้ำปลาด้วย หยอดน้ำปลาด้วย เฮ็ดกับข้าวนี่ก็คือตามใจฉัน ตามใจมัก ตามใจผู้กินนี่ล่ะ ผู้บริโภคก็คือเฮานี่ล่ะ เติมน้ำจักหน่อยพี่น้อง เอาหน่อไม้ลงมาเฮ้ย ได้บ่ ใส่เบิดเลย หน่อไม้ของเฮานี่ซื้อ โอ้ย ซื้อ 20 บาทพี่น้อง ซื้อ 20 บาท ได้พายเซบ่พุ้นน่ะ บ่แม่นธรรมดา พุ้นน่ะ บ่แม่นหน่อไม้ถุง บ่แม่นหน่อไม้ดองเด้อนี่เด้อพี่น้อง หน่อไม้เพิ่นต้มแล้วเป็นหน่อนี่ล่ะ สาวหน้าลาวเอามาซอย ซื้อมา 10 บาทพุ้นน่ะ <laughs> ซื้อมา 10 บาท เฮ็ดคักเฮ็ดแหน่ เติมน้ำอีกจักหน่อยก่อน เติมอีก เติมอีก มื้อนี้กระทะใหญ่แน่อยู่เด้
บักใหญ่หนึ่ง
เออ มื้อนี้กระทะใหญ่แน่อยู่ เออ ปรุงอิหยังเรียบร้อยแล้ว ผักนี่ใส่ทีหลังเด้อ ผักนี่ใส่ทีหลัง เดี๋ยวให้มันฟดซะก่อนพี่น้อง ให้มันฟด ให้มันสุกซะก่อน บาดนี้เฮาจั่งใส่ผักแล้วก็กินได้เลยพี่น้อง ฟดแล้วพี่น้อง ฟดแล้ว สุกแล้ว เอาผักมาลงเฮ้ย เอาผักมาลง ผักของเฮามีใบบักกูดเด้อพี่น้อง กับโหระพา ใบบักกูดกับโหระพาเด้อ ผัดพริกแกงหน่อไม้นี่ใส่ใบโหระพา แต่ว่าใบบักกูดนี่ก็คือใส่อยู่แล้ว
หอมโหระพา
ตักเข้ามาบาด ตักเข้ามา มันหอมแล้วเด้ แปลว่ามันกินได้แล้วเด้นี่เด้อ มาเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้ย
เอาถ้วยเอาบ่วงมา มาตักเอา มื้อนี้สาวหน้าลาวเฮ็ดหม้อใหญ่เลยพี่น้อง เฮ็ดเต็มกระทะเลยมื้อนี้ หอมห่วยๆ เลยพี่น้องจ๋า หน้านี้หน้าหน่อไม้พี่น้อง สาวหน้าลาวบ่ได้มีกอหน่อไม้ดอก ซื้อเพิ่น เข้ามาบาดนี้เฮ้ย เข้ามา
เอา เอา เอา
นั่น เลิศ เลิศ เลิศแล้ว เลิศแล้ว มา มา เดี๋ยวสิราดให้ ถือถ้วยมาเด้อพี่น้องเด้อ ถือถ้วยมา ผู้ใดอยากถือถ้วยมาเลย สาวหน้าลาวสิราดให้ มื้อนี้เฮ็ดกระทะใหญ่ แบบชุ่มฉ่ำ แบบเลิศเลอเพอร์เฟกต์พุ้นน่ะ เอ้ย มาเด้อ มาเด้อ
เว้ย
เอาตัก ตักเฮาก็ได้ ลุย
เอาตักก่อน
เฮ็ดลักษณะลุยได้บาดนี้ สาวหน้าลาวขออนุญาตเด้อ เพราะว่าสาวหน้าลาวกับสาวกิ๊บกินสองคน ลุยได้
ลุยได้ ลุยได้จ้า
ลุยได้จ้า ลุยได้จ้า แซ่บเด้อเฮ้ย เลิศ
อุ้ย ดูดิ มันแซ่บบ่ค่ะพี่น้อง
เลิศ คุ้มวัดเด้อพี่น้อง
เป่าก่อน เป่าก่อน
เมนูปากโพง มื้อใดก็ได้
มื้อใดก็ฮ้อนๆ
แซ่บ กินยามใดก็แซ่บ หม้อนี้ลงทุนอยู่ 20 30 40 50 60 กับกะทิกับพริกแกง ลงทุน 60 บาทพี่น้อง ได้กระทะบักใหญ่เลย
แม่น
เลิศ ไปเฮ็ดกินลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ดสูตรสาวหน้าลาวก็ได้ บ่ใส่กะทิก็ได้ บ่เป็นหยัง แซ่บคือกัน
แซ่บ มักหน่อไม้ไหม
แซ่บ
น้ำปุ๊กๆ อยู่
ซื้อมัดหนึ่ง ซอยออกมาเลยได้บักหลายหนึ่ง เลือกเอาต้นอ่อนๆ เนี่ยนี่
อ่อนอีหลี
ครับ เนื้อไก่ซื้อมา 20 บาท
อิ่มเป็นอิ่ม
เป็นเนื้อไก่แบบเนื้อเศษมันนะพี่น้อง เนื้อไก่เศษ แต่ว่าเนื้อเศษมันแซ่บกว่าเนื้ออันนี้มันเด้ เพราะว่ามันมีหนังมีหยังนำนะ
แม่น มันติดหนัง
ครับ
มันฮอด แซ่บหลาย
คุ้มวัดเด้อพี่น้องเด้อ มา
มา มา มา มา
มาตักไปกิน คุ้มวัด สาวยุ้ยกับสาวกิ๊บนี่อยู่คุ้มวัดเด้อพี่น้อง หน้าวัด <laughs> คุ้มวัด หน้าวัดป่า เฮ็ดกินแบบบ้านๆ ไทยแหน่ อีสานแหน่ ไปซั่นล่ะเนาะ ตามสะดวก
แม่น
มื้ออื่นเฮาสิเฮ็ดหยังมื้ออื่น
ว่า
อ่อมกบบ่
ได้เด้ ใส่ผักหลาย
ๆ อ่อมกบ ใส่บวบตั๊ว
นี่มันละบวบ
นี่ ยันนั้น
นั่นอยู่
กินแซ่บพี่น้อง กินแซ่บ กินฮ้อนๆ คาหม้อมันจั่งแซ่บ เย็นแล้วบ่แซ่บ แซ่บ เมนูข้าวสองจาน
แม่นเนาะ มันแซ่บเนาะ
คลิปหน้าเฮามากินอาหารข้าวเหนียวพี่น้อง มื้ออื่น มื้ออื่น ติดตามแหน่เด้อพี่น้องเด้อ มาติดตามแหน่เด้อ มื้ออื่นสาวหน้าลาวกับสาวจิ๊บสิอ่อมกบพี่น้อง
อ่อมกบ
อ่อมกบใส่บักบวบ
อ่อมกบแบบลาวๆ ใส่ผักหลาย
ๆ ใส่ผักกะแยงนำเนาะ กินเมนูข้าวเหนียวมื้ออื่นพี่น้อง เอาเดี๋ยวจั่งพบจั่งพ้อกันเด้อพี่น้องเด้อ มื้ออื่น มื้ออื่น มื้อนี้กินซะก่อน
กินซะก่อน กินซะ
ไปก่อนจ้า